สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Ichiban Kuji Evangelion นะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็น Evangelion ไม่ใช่ ขอโทษผู้ผิด Evangelion ภาคจบนะ สามจุดสามสามบวกหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หรือเปล่านะครับผม ก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ ตัวมิซาโตะนะครับผม ในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับผม ก็ไม่ได้แกะต่อให้ดูเหมือนเดิมเนาะนะครับ เพราะว่า อ่า ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมแกะโชว์เฉยๆนะ นี่นะครับ เป็นอะคริลิกค่อนข้างแผ่นใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ฐานแล้วก็ตัวอะคริลิกนะครับ ก็จะตั้งเป็นรูปนี้ตั้งขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่า art นี่เหมือนเป็นฐานบัญชาการตอนต่อสู้ Final Final Saga ของ อ่า ตัวของ Rebuild นะครับผม Evangelion นั่นเองนะครับ แต่ผมตอนแรกผมดูครั้งแรกผมนึกว่าไอ้แผง อิเล็กโทรน ไอ้เออคีย์บอร์ดอิเล็กโทรนอะไรพวกนี้เนาะนะครับผม แต่ว่าข้างหลังก็เห็นว่า Evangelion แล้วก็โลกอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ก็ดูสวยงามดีครับ ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ไม่ได้มีอะไรมากครับผม จริงๆผมก็อยากได้ตัวอื่น แต่ว่าสุ่มได้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็สวยดีนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันครับ